Give us a sign. Give us a sign.
ลองให้เรียวอยู่คนเดียว
เฮ้ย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 
นิดนิด
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ของครบของครบรอดตัวไป ผีชื่อมาร์คมิลเลอร์ Respond alone อีกแล้ว Thermo smudge motion เอา motion ไปคนหนึ่งก็ได้
หนูเจ็บ fingerprint มา
อืม วันนี้ วันนี้เล่นสองรอบนี่โดน hunt แหลกทั้งสองรอบเลยนะ เราขึ้นชั้นสองนะ
ผมอยู่ชั้นสอง
ห้องเดิม
อีกแล้วเหรอ
ห้องเดิมตัวเดิมปะเนี่ย
ห้องเดิม Revenant นี่แม่งเหนื่อยอีกแล้วนะเหนื่อยอีกแล้วนะ
เดิมเว้ยห้องเดิมเว้ยสิบ อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาถอยไปก่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
ประมาณว่าบางทีก็
Are you here? Where are you? Are you here? Are you here? โอเคมาต่อเลย
ขอติด motion
ฝากคุยต่อด้วย
กระดูกห้องน้ำชั้นสอง
โอเค มันจะแบบว่าเมื่อกี้โหฆ่าใครไม่ทันเลยขออีกรอบแล้วกันอะไร อะไร อะไร
Where are you? เปล่าเปล่าเมื่อกี้ไฟฉายหาย
อ้าวเวรกรรมเดี๋ยวไปเอากล้องนะ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียง อี เอ็ม เอฟ มีคนวาง อี เอ็ม เอฟ ยังอ่ะ
ไม่แน่ใจ ขอได้เรียกพวกท่านให้ไปอยู่กับเรา อาจจะเป็นผีตัวเดิมจ้างมาเพราะว่าเมื่อกี้ฆ่าใครไม่ได้เลย เดี๋ยว spirit box ไปอีกอันหนึ่งนะวางไม่เอาเดี๋ยว เอากางเขนก่อนดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวลองคุยดูเห็นไหมนี่ก็ได้นี่เหลือเดียวแล้ว
นี่ก่อนเรากำลังเอากล้องอยู่
ไอห้องน้ำไอ้ในกระดูกอยู่ข้างบน
หนูถ่ายแล้วหนูถ่ายแล้ว
โอเค
Are you here?
กล้อง กล้องกล้องตั้งตรงไหนไปแล้วบ้าง อะ
Can you talk? Where are you? เฮ้ย freezing freezing
โอเคไม่ใช่ Revenant แล้ว
ใช่ป่ะใครถือ ใครถือ smudge stick มาป่ะ
Thermo อยู่ข้างล่างเนี่ยตรงติงอ่ะตรงติงสองอัน
โอเคลบสอง
โอเคไม่ใช่ Revenant แล้วเหลือเป็น Demon เออ
Motion sensor ผ่านแล้ว
Are you here?
เหลือ smudge stick
Are you here? Are you here?
เดี๋ยวไปเอากางเขนเพิ่มอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเมื่อกี้พิมพ์อะไรมาวะ message delete
Give me a sign.
นี่คือดี message มา delete เองเพราะว่า YouTube ป่ะเดี๋ยวไม่ได้ลบนะ
วางไว้ไหน เฮ้ยมันจับประตูมันจับประตูขอขอไอ้ fingerprint
วางไว้ ได้ ได้ ได้ได้ได้ เอากางเขนวางไว้อีกประตูด้านขวา
มีกดอ๋อมีกด
กดออฟ
โอเค Ghost of Freezing ที่เป็นไปได้ตอนนี้มี Phantom Mare Yurei
Phantom Mare Yurei
สบายใจแล้ว <laughs> อ่า อี เอ็ม เอฟ
ติ๊กไป
Spirit Box
ดู
Fing แล้วก
ดูลายนิ้วมือให้หน่อ็ย
Ghost Writing
เอาเลยเอากล้องไปเลยเอากล้องไปเอากล้องไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแป๊บหนึ่ง
มี fingerprint ได้
ฮะ
มี fingerprint ได้ปะ
ได้เปล่าวะ ไม่ได้ไม่ได้มี fingerprint ไม่ได้ เหลือ อี เอ็ม เอฟ Spirit Box แล้วก็ Ghost Writing โยน
ไม่ได้มาติ๊กผ่าน
เหลือ quest อะไรอีกบ้าง
ไม่ผ่านแล้วโอเค
เอากล้อง ก็ต้องเหลือผีเหลือหาผี เดี๋ยวเราเอาสมุดวางอีกเล่มหนึ่งละกัน มีใครมีใครอยู่ในบ้านบ้างไหม
เหมือนมันจะเขียนนั่นน่ะลองเข้าไป
จริง
เออ
ไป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 ดู
เอาไปดูด้วยกันไหม
อย่าปิดนะได้โปรด เอ๊ะ มันโยนสมุดเราทิ้งเหรอ
Show yourself.
ไม่เราโยน
คนทิ้ง
Show yourself.
อยู่กันเต็มเลยทีนี้
Show yourself. Show yourself.
Self
Show yourself.
show yourself show yourself
Show yourself.
show yourself show your เด็กเชียร์ผี
Show yourself.
ข้างใน
Do something. Do something.
Do something
Do
do something
something. Do something.
do something do something
Do something.
มันไม่มันไม่รำ
Write the book.
มันไม่ รำคาญเลยเว้ย
Write the book. Write the book.
Where are you?
มันจะเป็นเป็นเราเนี่ยรำคาญหรือไม่
<laughs> เป็นเรากูฮันแล้วเนี่ย
What a sign.
Give us a sign.
Give us a sign.
Where are you?
ถือหนังสือเดินวน
นะ
เผื่อมันจะเขียนจากมือกู
Where are you?
Where are you? Where are you?
Show yourself.
คิดว่า
Throw something.
Where are you?
อ่า
Where are you?
Do something.
ไม่ตอบเลยวะ
Are you here? Can you move something?
Are you here?
Can you Can you close the door?
นั่นไง Give us a sign.
ลองให้เรียวอยู่คนเดียวดิ
Give us a sign. Give us a sign.
ได้ยินเสียงเท้า
อีเอฟสอง
Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign.
ลองให้เรียวอยู่คนเดียว
เฮ้ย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 
คลิปคลิป
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ใครแตก
แม็กตาย
รู้เลยใคร
ไอ้เหี้ย
คุณแม็ก
โทรศัพท์เข้าเย้ย
คุณแม็กแตกอีกแล้ว เราน่าจะถ่ายติดนะ
เนี่ย
เมื่อกี้มันตามหนูทำไมมันอยู่ดีขึ้น
แม็กอยู่ข้างบนปะ ไหนแม็กวะ
มันจะอยู่ข้างบนนะมันผีมันตามเรามาข้างบนนะ
พี่แม่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปิดปิดประตูไม่สนิท
ห้ามห้ามหนีมาห้องนี้นะ อาจจะเป็นทางเดิน
โธ่ ไม่น่าเลย
ถ้ามาถ้ามาหนีห้องซ้าย
ขอดูศพหน่อย
เนี่ยอยู่ในกล้องอ่ะรูปผีก็น่าจะติดนะรูปผีก็น่าจะติดนะ
เมื่อกี้เหมือนหันทำไมไม่หันวะ
เอาไม่ติดหรอ
มันไม่ได้หรือเปล่า
มันไม่มันกระพริบอ่ะ แล้วถ่ายติดหน้าใครเนี่ยเต็มเต็มเลย
อยู่ห้องไหน
อี
แตกแล้วหนึ่งนะตอนนี้
จับ
<laughs> ไปแล้วเรียบร้อย สวัสดีคุณ Blue ซี เอช นะครับ
แตกหนึ่งครับ
ไปหนึ่งแล้วจ้าเราเหลืออะไรบ้าง
ถ่ายรูปศพยังไม่ได้เลย
ตอนนี้เราต้องเทส อี เอ็ม เอฟ Spirit Box แล้วก็ Writing ไปดู Writing กัน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินยาก่อนกินยาก่อนอย่าเพิ่งเข้า
ไหนดู
เมื่อกี้คุยคุยอยู่หันเฉยตกใจ <laughs> เอาเดินเล่นอีก
เมื่อกี้มันตามหนู อยู่ดีๆมันขึ้นไปข้างบนเฉยเลย
เท่าไหร่ Sanity ก็เยอะนี่หว่าทำไมอ่ะ
มันรำคาญไง
กึบหนึ่ง เออรำคาญจัด พาไปดู writing ถ้า writing ไม่เขียนก็น่าจะเหลือแค่ อี เอ็ม เอฟ กับ Spirit Box
พี่แม็กไปไหนอะครับ
พี่แม็กตายอยู่ชั้นสองตรงห้องขวา
ถ่ายถ่ายรูปใหม่ไหมถ่ายรูปใหม่ไหม
นะ ไม่ได้เหรอ มันเหลือเหลือรูปแค่สองรูปเองอ่ะ
Dead body อะ
เดี๋ยวผมไม่ถ่ายให้
ตกใจหมด เดี๋ยว เพิ่งเปิดเมื่อกี้ปิดใส่เลยเหรอ มันสับคัทเอาท์
ปิดคัทเอาท์เลยอะ
คัทเอาท์อยู่ไหนอะ คัทเอาท์อยู่ไหน
ดูให้แป๊บนึง
อุ๊ย อยู่นี่เหรอ Where are you อะ
อ่าคัทเอาท์อยู่หลังห้องครัวอยู่หลังห้องครัวค่ะ
No <laughs> ไปด้วยกันหน่อย รอนิกลงมากัน อะไรตามเนียปอปรูสไปไป อยากเราอยากรู้ว่ามันเขียนหรือเปล่าอ่ะ
ผ่านนี่ไงผ่านผ่าน
โอ้โหมันเดินเหยียบทั้งห้องเลยโอ้ยชิบหาย
ไม่ได้ยินเสียงเท้า
เขียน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 
ดังโคตร โอเคกลับบ้านกลับบ้านดีกว่า
เย้
โถแม็ก น่าสงสารแม็กแตกทุกวันจนชิน Ghost Writing ยูเรถึง
ยูเลยูเลห่วงที่
ถึงว่าดุจัง Sanity เหลือตั้งเยอะ
ถ้าอยู่ที่มันนานๆมันจะล่ามันห่วง
ถ้าอยู่ที่มันนานๆมันจะลด Sanity เยอะด้วยถ้าจำไม่ผิด
อ้าวอ้าวอ้าวหล่นของไอ้นี่ อะไรวะผักของของเล่น
อืม ประมาณว่าไปไหนกันวะมาให้ค่าก่อนปิดเลยนะตอบยัง
ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อย
เร็วยังไม่ตายเลย
เกือบตายแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คือหันหลังไปคืออยู่ตรงตรงบันไดขั้นบันไดเลย นะ